เอาคุณครูก่อนนะครับ คุณครูนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือตัว mindset นะครับ เปลี่ยนแปลงจากการที่เรายึดตำรายึดความ ถูกต้องที่ว่า มาจากตำรับตำราหนังสืออะไรต่างๆ เปลี่ยนจากตรงนั้นนะครับ ให้มาเป็นกิจกรรม ให้มาเป็นสิ่งที่เกิดการเรียนรู้ที่ เขาเรียกว่า active learning นะครับ active learning ที่ตอนนี้เขากำลังบอกว่าจะต้องทำให้เด็กๆนะครับ เกิดการเรียนรู้ตัวนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เอาง่ายๆเลยเมื่อวานนี้เด็กๆป .4 ตัวน้อยๆกำลังจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการ ใช้เกณฑ์ในการ ไปดูพืชนะครับ ว่าพืชเนี่ย ที่ข้างโรงเรียนนะข้างห้องนะครับ พืชเนี่ย จริงๆแล้วเกณฑ์เนี่ยสามารถ ใช้เกณฑ์ในการจำแนกพืชได้หลายเกณฑ์ แต่เมื่อวานด้วยความที่ว่าเรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงในการออกไปศึกษาเนี่ยนะครับ เราก็ใช้เกณฑ์ในเรื่องของใบเลี้ยงคู่กับใบเลี้ยงเดี่ยว ถ้าเป็น เมื่อก่อนเราก็จะไปเด็ดใบอะไรไม่รู้มาสอนเด็กหน้าห้องหรือว่าขึ้นสไลด์ขึ้นจอเข้าใจไหมทุกคนก็จะตอบว่าเข้าใจแต่จริงๆไม่เข้าใจหรอกครับ เอาเป็นว่าเมื่อวาน ด้วยความที่เราถูกพ่อบ่ม นะครับ ในเรื่องของพ่อพันธุ์ปัญญามา เกือบ2 ปีแล้วนะครับ ผมพาเด็กๆออกไปข้างนอกครับ แล้วเอาไปอธิบายกับ ดอกไม้ต้นไม้ข้างๆทางนะครับ ที่หน้าโรงเรียนเนี่ยครับ เอาของจริงมาอธิบาย แล้วณเวลาที่อธิบายเด็กๆก็เกิดความสงสัยแล้วก็พูดคุยกันนะครับ พูดคุยกับผมพูดคุยกับเพื่อนๆ แล้วเขาก็เอาหญ้าเอาดอกไม้ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักแล้วต้นอะไรไม่รู้มาเปรียบมาเทียบนะครับ เส้นใบอะครับ นะฮะ โอ้ยสนุกสนานครับภายในครึ่งชั่วโมงแต่จริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้มีกิจกรรม วิชาวิทยาศาสตร์2 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะแยะมากมายแทนที่จะได้เรียนรู้แค่ในห้องอย่างเดียวนะครับ ครับผมอันนี้คือทั้งหมดในเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงไปในส่วนของหลักสูตรฐานสมรรถนะนะครับ คือต้องใช้การเรียนรู้นะครับที่ยึดแนว Active Learning นะครับเข้าไปกับการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วจะบอกว่าถ้าเดินไปที่ไหนเนี่ยนะครับ จะบอกว่าหน้าของคุณครูศักดิ์กับคุณครูศักดิ์คุณครูบอยเนี่ยลอยมาแต่ไกลเลยนะครับทั้งที่ผมเองก็เป็นครูมาก่อนหน้าน้องเนี่ยเกือบ10 ปี แต่น้องเนี่ยเหมือนเป็นครูผมนะครับ อันนี้ก็จะบอกกับทุกๆท่านว่าน้องอ่ะไม่ได้เก่งเฉพาะว่าเป็นแค่ครู ระดับ เขตระดับอะไรนะครับคือเป็นครูระดับโลกนะครับสองท่านนี้อยากรู้ก็ไปถามกันหลังไมค์นะครับว่าระดับโลกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมผมถึงยกย่องให้น้องเป็นครูของผมนะครับทุกครั้งที่จะสอนวิทยาศาสตร์เนี่ยหน้าของน้องนั้นส่องลอยมาเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของหม่อนของไหมเนี่ยนะครับไปถามน้องได้เลยนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะอยากฟังประเด็นนี้บ้างแล้ว
บ้านน้ำยาวนะคะ ปีนี้ถือว่าเป็นรุ่นทดลองปีที่ 3 ของนักเรียนค่ะ เพราะว่าโรงเรียนบ้านน้ำยาวครั้งแรกเนี่ยนำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มาเข้าโครงการเพาะพันธุ์ปัญญานะคะ จากครั้งแรกที่เรานำเอานักเรียนชั้นป.4 มา ก็คือ เห็นเปลี่ยนแปลงในครั้งแรกหลังจากปีแรกที่เราให้นักเรียนร่วมทำกิจกรรมกับโครงการนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือนักเรียนเริ่มที่จะไม่รอให้ครูบอกความรู้ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้ก็คือนักเรียนก็จะติวนะคะ ติวเพื่อให้คะแนนโอเน็ตขึ้น แล้วก็รอให้คุณครูเฉลยนะคะ แต่หลังจากที่เรามาเข้าโครงการแล้ว นักเรียนเริ่มที่จะมีวิธีการค้นหาความรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็ มีการพูดคุยปรึกษากับครูนะคะ โดยที่ไม่รอให้ครูเนี่ย มาถามครูว่าอันนี้ตอบว่าอะไร แต่นักเรียนจะถามว่า เขาไปหาความรู้มาอย่างเงี้ย ได้อย่างเงี้ยถูกไหม ใช่ไหม ถ้าเราถามว่าย้อนกลับไปว่าแล้วใช่หรือเปล่า หลังจากที่นักเรียนทำโครงงาน เขาก็รู้จักวิธีสะท้อนความคิดของเขากลับไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม ว่ามันตรงกับที่เขาไปค้นหาเนื้อหาเพิ่มมาไหมนะคะ แล้ว ตัวสะท้อนที่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือนักเรียนขึ้นไปเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 แต่คุณครูในโรงเรียนยอมรับ ผลการแข่งขันของนักเรียนนะคะ ว่ามีการพัฒนาก็คือสามารถที่จะชนะ พี่ป.6 ขึ้นไปเป็นตัวแทนของโรงเรียน เป็นตัวแทนของกลุ่ม ไปแข่งในงานศิลปะหัตถกรรม แล้วบางคนก็ในด้านของการคิดนะคะ การคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ นักเรียนกับผ่านระดับเขตไปจนถึงระดับประเทศนะคะ เป็นตัวแทนไปแข่งที่ในระดับภาค ซึ่งตรงนี้ คุณครูทุกคน คุณครูที่เป็นครูสอนครูประจำชั้นมาพูดให้ฟังว่าไม่น่าเชื่อนะ เด็กคนนี้ซึ่งในมุมมองของครูมองว่าเด็กคนนี้เรียนหนังสือก็ไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยรู้ แต่เมื่อเขาไปแข่งในระดับ เขตแล้วกลับได้คะแนนชนะเข้ามาซึ่งตอนนั้นคุณครูเขาก็พูดทั้งน้ำตาค่ะเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเป็นการที่เวลาที่ทุกครั้ง นักเรียนชุดนี้ถือว่า หลังจากที่เอามาเรียนในข้อพันปัญญาเป็นนักเรียนชุดที่มีความกระตือรือร้น ในการทำกิจกรรมทุกอย่างในโรงเรียนซึ่งตอนนี้เขาอยู่ในชั้นป .6 ซึ่งปีนี้ครูก็ลุ้นอยู่ในใจว่าผลโอเน็ตจะออกมาอย่างไรนะคะ ในปีที่2ซึ่งที่ผ่านมา นักเรียนชุดป .6 ปีนี้เขาเรียนจบไปเรียนต่อในโรงเรียนปัวซึ่งเขาประสบสภาวะโควิด แล้วต้องมาเรียนมาทำงานอยู่ที่บ้าน เขาก็เดินเข้ามาปรึกษาในโรงเรียนเขาก็มาพูดมาเล่าว่าเขามีงานคุณครูที่โรงเรียนสั่งงานมาเยอะแยะเลยเขาจะต้องมาค้นคว้าแล้วเขาก็มานั่งเล่าว่าคุณครูคะ เนี่ยเพราะพวกหนูทำพ่อพันธุ์ปัญญามาหนูก็เลยไปทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะนั่นก็คือสิ่งที่สะท้อนกลับมา แล้วก็เมื่อปีที่2ปีที่แล้วก็คือหลังจากที่นักเรียนชั้นโตเรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็เลยตัวดิฉันเองในฐานะครูประจำชั้นป .1 แล้วก็เป็นครูที่ดูแล นักเรียนเรียนร่วมในโรงเรียนนะคะจำนวน10 กว่าคน ก็เลยใช้กระบวนการเหตุและผลของอาจารย์เนี่ยมาใช้กับนักเรียนชั้นป .1 กับเด็กนะคะซึ่งปีที่แล้วทดลองเอาหนังสือของอาจารย์ปราณีปราบิปูมาใช้กับเด็ก อาจจะใช้ในเทอมที่2ยังไม่ทันก็จะต่อยอดในปีการศึกษานี้นะคะแต่ว่าพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1เนี่ยนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ สามารถที่จะถ่ายทอดแยกแยะตัวพยัญชนะเช่นกอไก่ถอถุงพอสำเภา ซึ่งนักเรียนชั้นป .6 บางคนก็ยังหัวข้าวหัวออกเขียนชื่อตัวเองก็ยังไม่ค่อยถูกอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนชั้นป .1 ปีนี้สามารถอธิบายได้ว่ากอไก่ไม่มีหัวนะถอถุงหัวข้าวพอสำเภาหัวออก ซึ่งมันเป็นกระบวนของการคัดการเรียนรู้ที่ให้เหตุและผลให้เด็กรู้จักตัวพยัญชนะนะคะแล้วก็ หลังจากที่มีการสอบประเมินการสอบนักเรียนชั้นป .1 อ่านออกเขียนได้นะคะ ผลการสอบ RT ของนักเรียน ปีนี้ผอ.ก็ปลาบปลื้มนะคะที่ได้ที่1ของกลุ่มและก็ได้อันดับที่2ของเขตพื้นที่ซึ่งก็จะต้องบอกว่า ความจริง นักเรียนเนี่ยบกพร่องทางด้านความจำมีความจำน้อยเนี่ย ต้องมาพูดคุยกันนะคะเพื่อว่าพอเขาไปเห็นตัวอักษรทดสอบการอ่านแล้วอ่านแล้วก็คิดใน RT เนี่ย เด็กสามารถคิดได้ทั้งที่บางครั้งเขาอ่านหนังสือไม่ออกแต่พอเขาเห็นภาพแล้วเขาสามารถเขียนเป็นประโยคได้ค่ะ
ครูศศิมนและครูหลายท่านทำให้เห็น